ครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม FIFA ร้อยสามครับ อยู่กับ FIFA รีวิวแผนเช่นเคยนะฮะ ขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้มือไปโดนไมค์ครับผม โอเคนะฮะ มาดูกันต่อครับผม ว่าแผนนี้เราจะประสบผลสำเร็จแค่ไหนเนาะ โอเค ซึ่งแผนนี้นะฮะก็คือแผน สี่ สอง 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 นะผม เป็นแผนในลักษณะที่ว่าเน้นกลางเยอะๆครับผม แล้วก็เน้นบุกเป็นกองหน้าครับ ซึ่งแนวรับเราจะยืนอยู่รวมๆนะยืนห่างๆกันหน่อย เพราะว่าเราจะเน้นเน้นแบบนักเตะทุกคนต้องมีความสามารถเป็นของตัวเองครับผม ซึ่งทุกคนต้องเลี้ยงบอลเป็นครับ ต้องเลี้ยงบอลได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับแผนการปรับแทคติกเราก็จะเป็นแบบทิ้งระยะห่างนะครับ เพื่อให้นักเตะมีช่องว่างในการเล่นนะผม ซึ่งถ้ามันอยู่ติดๆกันอย่างเงี้ยสมมติว่าไอ้พวกนี้อยู่ติดๆกันนะ มันก็จะไม่สามารถเล่นได้ครับผม ถือว่าเล่นได้แต่ว่าเล่นได้น้อย เพราะว่าต้องอาศัยการเล่นแบบเป็นทีมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นแบบยาวๆอย่างเงี้ย ไม่เปิดก็เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ โอเคครับมาดูลูกศรเกมรับเกมรุกครับบ้างครับผม เกมรับนะครับ เกมรับ อันนี้เอาลงสุดเลย ตัวไหนลงสุดได้เอาลงเลยนะฮะ แต่มารีผมลงได้แค่นี้นะครับผม ซึ่งสองนี้ก็ลงได้สองแหละดีละ โอเค ส่วนเกมบุกครับผม เราจะเน้นปลูกปีกปีกสอง แล้วก็กองหน้าอีกสองครับตัวละสองเวลาลง โอเค นะครับ แล้วก็เมื่อกี้รับลุก โอเคนะ แนะนำนักเตะนะครับ ผู้รักษาประตูขอเป็นตัวตัวโตๆหน่อยแล้วกันครับ เป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาสูงครับผม มีการส่งบอลที่ดีครับผม อยู่ตำแหน่งดี แล้วก็พุ่งรับดีๆครับผม เพราะว่าเราจะโดนยิงไกลบ่อยมากนะฮะ เพราะว่ากองหลังเราน่าจะเปิดช่องว่างให้กองหน้าเขายิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสร้างปัญหาให้มากพอสมควรนะผม โอเคครับ ส่วนกองกองหลังนะครับผม แบ็คแบ็คแบ็คเน้นแบ็คเน้นแบ็คครับผม เน้นแบ็คสองตัวที่มีความเร็วสูงๆครับผม speed ต้นร้อยสิบอย่างเงี้ย คาร์ลอส speed ต้นร้อยสิบสองอะไรเงี้ยครับ ความอึดสูงๆด้วยนะร้อยแปดเงี้ย คาร์ลอสเท่าไหร่ร้อยสิบสามอะไรเงี้ยนะผม ต้องความอึดหนึ่งร้อยสิบ up ครับผมกำลังดี ความอึดร้อยสิบ up แต่ผมได้แค่นี้สูงสุดแล้วนะฮะ นี่ขนาดบวกสามแล้วนะ บวกห้ามันจะได้ดีกว่านี้แหละ โอเค และกองหน้าผมสองคนนะ ตัวนี้ผมจะไม่พูดมากครับผม สองตัวนี้ก็เน้นตัวสูงๆ ขายาวๆครับผม เลี้ยงบอลดีฮะ ปีกก็มีเน้นความเร็วจัดครับผม พอๆกันกับแบ็กกันแหละ แย่งบอลได้ก็ดีนะ เหมือนดิมาเรียอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งดิมาเรียนี่ก็เป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีครับผม ผมอึดก็ดีด้วย ความเร็ว speed ต้นอะไรเงี้ย แม่ครบเซตผม เป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีครับ โรนัลโดไม่ต้องพูดถึงครับผม แม่งบุญเลี้ยงบอลดีผายแล้ว เปิดบอลก็เอานะ แต่โรนัลโดเปิดบอลห่วยไปหน่อยครับ ถ้าผมเปลี่ยนโรนัลโดได้ผมจะเปลี่ยนเป็นอาซาอะไรเงี้ย ถ้าอาซาอยู่มาดริดก็โอ้โห ตอนนี้สบายแบบหมูแล้ว โรนัลโดไปอยู่กองหน้าแล้วตอนเนี้ยนะ โอเคมายุมาดูกองหน้าดีกว่า กองหน้าเราเป็นอีโกอินนะครับผมเป็นเกรดเบล กองหน้าเราต้องเน้นความแข็งแกร่งแล้วก็มีความสูงพอสมควรครับผม ขั้นต่ำคือร้อยแปดสิบ up นะ กเรตเบลเงี้ยกเรตเบลอยู่สูงที่ร้อยแปดสิบสามครับผม ซึ่งความสูงส่วนสูงมันกำลังโอเคกำลังพอดีแหละ แล้วก็มีความเร็วสูงมีความแข็งแกร่งด้วย เพราะว่าบางทีเราจะมีจังหวะเปิดบอมจากกองกลางของเราไปยังกองหน้าครับ ซึ่งมันจะสามารถ เอ่อมีประสิทธิภาพดีก็ต่อเมื่อ กองกลางตัวรับเรามีการส่งไกลที่ดี การเปิดบอลที่ดีครับผม และกองหน้ามีความเร็วที่สูงครับถึงจะสามารถไปได้ครับกวินถือว่าน้อยไปหน่อยนะ จริงๆมันจะมีขั้นต่ำคือร้อยสิบขั้นต่ำคือร้อยสิบเลี้ยงบอลดี ต้องมีตัวตัวใดตัวหนึ่งเลี้ยงบอลดีในเนี้ยอีกตัวหนึ่งเป็นตัวหม่งนะครับ เพราะว่าแผนนี้สามารถหม่งได้หม่งบอลดีครับผม โอเคนะฮะ มาดูเทคนิคการเล่นดีกว่า เทคนิคของเกมครับ โอเค การเล่นอยู่ที่ปานกลางครับผม เพราะว่าอะไรเล่นค่อยๆไปอย่างที่อธิบายไป ส่งบอลอยู่ที่สิบครับผม ยิงตำแหน่งไปตามแผนเนาะ เกมรุกครับผม เน้นบอลแบบแบบปลอดปลอดภัยครับผม เพราะว่าเราจะใช้นักเตะส่วนใหญ่ในการเลี้ยงบอลนะผม เปิดบอลก็ระยะใกล้เนาะ เพราะว่าจริงๆผมอยากระยะไกลแหละ แต่ว่านักเตะผมมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องเอาที่ประมาณยี่สิบแปด ประมาณยี่สิบหกแล้วกัน ประมาณยี่สิบแปด ประมาณเนี้ย ไม่เกินสามสิบนะฮะกำลังโอเค เข้าบอลเข้าทำก็รอบรอบคอบนะฮะ การยืนตำแหน่งของเกมรุกก็ตามแผนครับผม เพราะว่าจะไม่เน้นนักเตะวิ่งมั่วซั่วมันจะไม่โอเคผมสำหรับแผนนี้ การเล่นเกมรับครับเป็นแบบกดดันดุดัน การไล่บอลเงี้ยเป็นแบบทิ้งระยะห่างนะ กดดันอยู่ที่ pressing ผมอยู่ที่เจ็ดสิบเนาะดุดันก็อยู่ที่เจ็ดสิบเช่นกันครับ กดดันกดดัน การไล่บอลอยู่ที่แบบทิ้งระยะห่างคือเก้าสิบครับแนวป้องกันเป็นอิสระครับผมไม่เช็ครับหน้าเอ็กเช็ครับหน้าทีห่วยแตกเลย หลุดมาทีกองหน้าหลุดมาแปรโล่งๆโอ้โห เดี๋ยวจะเจอคุณอิสรพึงยาคุณศักดิ์เนียนกัดภาคบอลย่อเย้ยเราอีกนะครับเนี่ยโอเคมาดูแนวโน้มของทีมกันครับแนวโน้มของทีมเราก็อยู่ที่แบบป้องกันฮะโอเคบันทึกเลยนะครับ โอเคมาดูวิธีการเล่นรุกรับกันดีกว่าครับ ครับเกมแรกเรามาดูเกมรุกกันดีกว่าครับ อือหือเลิศเลิศเลิศบอกเลย มาเบนเซม่ามาแล้วดิมาเรียอย่างนี้ ก็สำหรับการรุกนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไปแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมาย บางจังหวะที่ควรรีบก็ควรจะรีบนะฮะ ซึ่งบางจังหวะมันมีบางจังหวะที่ไม่ควรรีบอะนะครับ ซึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเล่นไปผมไม่ต้องรีบอะไรไม่ต้องเร่งอะไรมากมายฮะ โอเคเนาะเนี่ยเหมือนเบนเซม่าเงี้ยค่อยๆขึ้นนะครับเนี่ยมีจังหวะแต่ไม่มีจังหวะเองแหละเนี่ยก็ยิงไปเลยครับ พอมีจังหวะก็ยิงไปนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงครับผม มันมีโอกาสบุกแน่นอนครับเนี่ยมาดูจังหวะนี้กันต่อเอนโดนี่ก็ค่อยดึงกันครับค่อยๆดึงกันไปครับนี่ดึงให้ให้กองกลางที่เขาไล่มันหลุดครับ ให้ตำแหน่งตัวตัวไหนก็ได้ที่เขาไล่มันหลุดอ่ะ อืมหลุดปุ๊บแล้วเราจะได้ยิงเองครับเนี่ยหลุดปุ๊บได้ยิงปั๊บแต่ติดบล็อกครับนี่มันไม่หลุดละนี่ไม่เรียกว่าหลุดแหละ <laughs> โอเคครับเนี่ยวอลคอตเงี้ยอืมอย่าไปใกล้มันเลยอย่างนี้ มามามาต่อนี่เราตักบอลได้ก็มาเลยเซมิโลอย่างงี้ ค่อยขึ้นไปครับผมเบนเซม่ามาแล้ว นี่มันเลียยิงนี่เห็นไหม มันมีจังหวะแน่นอนผมไม่ต้องห่วงครับผมมันมีแน่นอนแหละเนี่ยโหดระดับนี้แล้วโถ จริงๆเลยจริงๆเลยปาปาต่อ นะครับ กาเลตเบลโดนแย่งเลยเห็นไหม เบนเซม่าก็เนี่ยหลบไปหนึ่งทีลูกนี้โดนสกัดครับผม มาเซมิโลอย่างนี้ค่อยๆขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวมีช่องเองเบนเซม่าล็อกหนึ่งทีโอ้โหลูกนี้โดนฟรีคิกตียิงไม่เข้าครับผม เนี่ยมาเรียก็ค่อยๆขึ้นไปก็หมดเวลาอีกแล้วมั้ง ยังไม่หมดยังไม่หมดไปต่อโอ้โหเปิดแป๊กอีกปะโถ ปาปาปา เนี่ยดิมาเรียอย่างเงี้ยค่อยๆขึ้นไปผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นโอเค นี่ครับพอมีจังหวะทางริมเส้นก็ speed ไปเลยครับผมมีจังหวะทางริมเส้น ให้ speed ไปเลยนะฮะ เบนเซม่าอย่างเงี้ย ผมแนะนำมาเบนเซม่าเล่นดีครับผม ลองดูครับผมลองไปเอาไปใช้ดูเป็นเบนเซม่าสิบยูเนาะ นี่วารานมาก็เลี้ยงดีเหมือนกันนะกองหลังบางตัวก็เลี้ยงดีเปเป้เลี้ยงดีมากเลยผมผมคิดว่ามันใช่เซนเตอร์ด้วยซ้ำนะเลี้ยงดีเกินไปบางทีก็ไม่น่าใช่ครับผม แหม มาแล้วดิมาเรีย ไหลกับคาร์ลอสเปิดเข้ามากลางเงี้ย ก็แปลกอีกปะโท ลูกนี้ไม่สมควรแปลกเลยนะฮะ แปลกได้ไงไงไม่รู้โอ้แย่จัง โอเคไปต่อครับ แปลกว่ายิงออกปะเมื่อกี้ ไปไปไป ก็อย่างเงี้ยแหละ ค่อยบุกนะครับไม่ต้องรีบมากครับผมเนี่ยมีจังหวะอย่างเงี้ยค่อยเลี้ยงไป เนี่ยอย่างเงี้ยมีจังหวะก็ค่อยบุกไปปุ๊บมากองหลังเขาไปดีก็ยิงไปอย่างงี้ได้ซ้ำได้ไหมโอ้โหไม่ต้องห่วงครับผมอย่างนี้แหละ สำหรับแผนแนวนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ เนี่ยก็ตีลังกาไปกดกดยิงกดยิงรัวๆแล้วผมกด E แล้วกดยิงรัวๆเนาะ แผนนี้ไอ้ไม่ใช่ถ้าดีใจนี้มันจะติดให้นะฮะโอเคเนาะ เมื่อกี้มันมันไม่ได้แปลกมัน มันยิงออกเนาะ มองไม่ทันโถ โอเคครับชาบีรอนโซ่แหมก็ไปไม่ได้อยู่ดีแหละ อืมมามามากันต่ออืมถ้าลากไปอย่างนี้ลากไปเลย ไล่โอกาสจะได้เปิดอีกแล้วแม่เปิดเข้าไป แหมเปิดมันไม่ได้เปิดมันติด ก็ให้ดูจังหวะการเลี้ยงการอะไรสวยๆนะครับผม อย่างนี้มาเลี้ยงอย่างเงี้ยมีโอกาสแล้วได้ส่งไป อืมเปิดมาลูกนี้กูอินตีลังกาแปลกเนี่ยลูกนี้แปลกจริงครับผมโอ้โห เคมดูเกมรับกันบ้างครับผม ไหนดูเกมรับครับรามอสลูกนี้ก็ค่อยๆใช้ได้เตะตัวหนึ่งวิ่งกลับหลังไปเลยนะเพราะว่ากองหลังเราน้อยวิ่งกลับหลังไปเลยครับวิ่งกลับหลังไปน่ะน่ะแล้วรอเชิงครับผมเพิ่งเข้าอืมันจะได้ยิงพลาดครับผม อย่างน้อยมันก็จะยิงพลาดให้อ่ะถ้าดูเชิงนะ นะครับโอเคมันเปิดมาลูกนี้ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรหรอกผมว่ามันก็มงเข้าเหมือนกันนะวิธีการกดนะครับให้กดยิงนะเวลาดูอย่างเงี้ยถ้ากดมงบางทีมันจะให้เราเสียหลักแบบ กองหน้ากองหลังกองหลังคือตัวกองหน้าที่ตัวมันจะมงนั่นแหละ มันจะผลักเราล้มครับแล้วมันจะมงโล่งๆตัวเดียวเลย มันทำให้เราลำบากนะผม นี่จังหวะนี้วิ่งไล่ครับอย่าไปหยุดครับผม อย่าไปหยุดวิ่งไล่มันอย่างเดียวดุดันหน่อยนะฮะมาแล้วมาแล้ว นี่ครับวิ่งแซงไปกดค้างครับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่ากดค้างเอา แหมตรงนี้ได้รับอีกแล้ว ไม่จริงๆมาครับบอคอด นี่อย่างนี้นี่วิ่งกลับหลังไปวิ่งกลับหลังไปน่าเราจะได้จังหวะดีๆแล้ว โอเคนะฮะ จังหวะนี้แหมมาละ วิ่งไล่ไปเลย ยิงยิงกลับหลังวิ่งคุมเชิงเห็นไหม คุมเชิงกลับหลังไปก่อนนะผมไม่ต้องไล่ไม่ต้องรีบเร่งนะผม แหมจังหวะนี้คล้ายๆเดิมเลยเนี่ยเห็นไหม วิธีกดเข้าก็กด กดอย่าหยุดกดอย่าปล่อยอ่ะ ถ้าปล่อยแล้วคุณอาจจะ ไม่ทันนะผมเนี่ย ดูค่อยๆค่อยๆคุมเชิงเอาไว้ครับเป๊ะๆคุมเชิงเอาไว้ฮะ อืมนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับแผนนี้นะก็เป็นแผนที่ดีในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับผมก็อยากจะมาแบ่งปันผู้ชมนะฮะ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับอยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะฮะให้ทักมาที่ Facebook fan page ครับผม ReallyChokie นะครับผมใต้ล่างคลิปเลยนะครับมีลิงก์อยู่นะครับผมโอเคครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับรอบที่สองแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ